พวกเราเคยคิดถึงช่วงเวลาในวัยเด็กบ้างไหม ตอนนั้นเราสนุก เราร่าเริง เราไม่ได้คิดเยอะจนกลายเป็นการปิดกั้นโอกาสของเราเองเหมือนในวันนี้ หัดขี่จักรยานก็ล้มลุกกันด้วยความสนุก ลองใช้ชีวิตแบบเด็กน้อยคนนั้นดูสิ บางทีเราจะมีความสุขมากขึ้น การทำนายนี้ใช้ศาสตร์ไพ่ทาโร่และเป็นการทำนายโดยรวม ไม่ได้จำเพาะเจาะจง หากต้องการความแม่นยำมากขึ้น แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวครับ สวัสดีครับเพื่อนๆของนายจันเจ้า วันนี้ผมจะมาทำนายดวงดีประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 12 ถึง 18 มกราคม พศ 2569 สำหรับชาวราศีพิจิก และลัคนาพิจิก ก็สามารถใช้คำทำนายนี้ได้เลยครับ บทสรุปภาพรวมของชาวราศีพิจิกในสัปดาห์นี้คือ เป็นช่วงเวลาของการถอยกลับมามองตัวเองอย่างจริงจัง การเผชิญหน้ากับความยึดติดลึกๆในใจ และการตัดสินใจด้วยความชัดเจน ชีวิตกำลังพาคุณมาหยุดตรงจุดสำคัญ เพื่อให้คุณได้เลือกทางใหม่ที่ซื่อตรงกับตัวเองมากขึ้น ไพ่ใบแรกคือ The Hermit ไพ่แห่งการอยู่กับตัวเอง การทบทวน และการค้นหาคำตอบจากภายใน ไพ่ใบนี้สะท้อนว่าคุณอาจอยากถอยออกจากความวุ่นวาย ไม่อยากอธิบาย ไม่อยากรับความเห็นจากใครมากนัก เพราะใจคุณต้องการความชัดจากข้างใน The Hermit ไม่ได้หมายถึงความโดดเดี่ยว แต่มันคือช่วงเวลาที่คุณกำลังฟังเสียงของตัวเองอย่างจริงจัง ต่อมาคือ The Devil ไพ่แห่งความยึดติด ความกลัว และพันธนาการทางใจ ไพ่ใบนี้บอกว่าลึกๆ แล้วคุณอาจกำลังติดอยู่กับบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ รูปแบบความคิด ความเคยชิน หรือความกลัวว่าจะเสียบางสิ่งไป ไพ่ใบนี้ไม่ได้มาตัดสินว่าคุณผิด แต่กำลังชี้ให้คุณเห็นว่า สิ่งใดที่คุณจับแน่นเกินไป อาจกำลังทำให้คุณอึดอัดโดยไม่รู้ตัว และไพ่ใบสุดท้ายคือ 1 ดาบ ไพ่แห่งความชัดเจน ความจริง และการตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ไพ่ใบนี้คือบทสรุปของสัปดาห์ หลังจากคุณได้ทบทวน และเห็นความยึดติดของตัวเองแล้ว คุณจะเริ่มคิดได้ชัดขึ้น กล้าตัด กล้าปล่อย และกล้าเลือกในสิ่งที่ตรงกับความจริงของใจคุณมากที่สุดหนึ่งดาบคือการตัดสินใจที่อาจไม่ง่าย แต่จำเป็นต่อการปลดพันธนาการของตัวเอง เมื่อรวมพลังของ The Hermit The Devil และหนึ่งดาบ ไพ่กำลังบอกว่า สัปดาห์นี้ของชาวราศีพิจิก คือการเข้าใจตัวเองอย่างลึก แล้วเลือกอิสระให้หัวใจ คุณไม่จำเป็นต้องแบกสิ่งเดิมต่อไป เพียงแค่กล้ายอมรับความจริง และตัดสินใจอย่างซื่อสัตย์กับตัวเอง ชีวิตจะเบาและตรงขึ้นกว่าที่ผ่านมา ฝากติดตาม กดถูกใจ ส่งพลังงานดีๆ ให้คนข้างๆ หรือคอมเมนต์เรื่องราวดีๆของเพื่อนๆไว้ได้นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมรับพลังงานดีๆจากนายจันเจ้าไว้ด้วยครับ แล้วพบกันในราศีถัดไปครับ